ในข้อหกครับเขาถามว่า รูปสามเหลี่ยม ซี ดี อี มีพื้นที่เป็นกี่เท่าของ พื้นที่รูปสามเหลี่ยม บี ซี อี เป็นกี่เท่าของมันก็คือการหารนะครับ คำว่าเป็นกี่เท่าของ อันนี้คือการหาร แสดงว่า ข้อนี้มันเอาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ซี ดี อี เป็นตัวตั้ง ให้ตัวนี้ตัวตั้ง แต่ที่ตัวนี้ตัวหาร งั้นจากตัวคำถามมันจะได้ว่า เอาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ซี ดี อี เป็นตัวตั้ง หาร ก็คือเครื่องหมายส่วนนะครับหารก็มาเป็นเครื่องหมายส่วน หารด้วยใครหารด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม บี ซี อี ก็คือส่วนด้วยพื้นที่สามเหลี่ยม บี ซี อี จากที่เด็กๆเรียนมาแล้วเนี่ย สัดส่วนพื้นที่มันจะเท่ากับสัดส่วนความยาวฐานใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า แนวฐาน เป็นแนวเส้นเดียวกัน รูปนี้ฐานคืออันนี้ แนวฐานคือเส้นนี้ รูปนี้ฐานคืออันนี้แนวฐานคือเส้นนี้แนวฐานเป็นเส้นเดียวกันแล้วมันใช้จุดยอดร่วมกัน มันจะทำให้มันสูง เท่ากันเลยสูงจะเป็นเส้นเดียวกันสูงเท่ากันดังนั้นสัดส่วนพื้นที่จะเป็นตัวเดียวกันกับสัดส่วนของฐาน นะ ก่อนที่เราจะมาใช้สมการแบบนี้ เราเรียนแบบนี้มาก่อน ที่มาจริงๆมาจากแบบนี้นะครับ อ่างั้นอันนี้ ต่อเลยนะครับ สัดส่วนพื้นที่ เท่ากับสัดส่วนความยาวฐาน ฐานของ ซี ดี อี ก็คือช่วง ซี ดี นะครับฐานของมันคือช่วง ซี ดี แล้วก็ฐานของสามเหลี่ยม บี ซี อี ก็คือช่วง บี ซี นะครับ ฐาน ซี ดี ยาวเท่าไหร่ฐาน ซี ดี ยาวหก ฐาน บี ซี ยาวเท่าไหร่ยาวสาม เพราะฉะนั้นออกมาก็ได้สอง สองเท่า แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ฐานอันนี้ยาวหกฐานอันนี้ยาวสาม หกเป็นสองเท่าของสาม ฐานของรูปซ้ายเป็นสองเท่าของฐานรูปขวา นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปซ้ายก็ต้องเป็นสองเท่า ของพื้นที่รูปขวา